สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันพนอธรรมเนียมอินดำเนินรายการค่ะพบกันเป็นประจำทุกๆทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์นะคะรายการนี้จัดขึ้นด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกศน.ที่จะดูแลนักศึกษากศน.เป็นพิเศษในเรื่องของวิชาการตามหลักสูตรในขณะเดียวกันเราคิดถึงเด็กๆในระบบโรงเรียนและแฟนๆรายการก็ถือโอกาสเป็นรายการที่อยากให้ทุกๆท่านมีส่วนร่วมในการทำรงค่าภาษาไทยคิดทบทวนเรื่องราวขององค์ความรู้ไปกับเรานะคะวิทยากรที่กรุณานำเรื่องราวมาให้เราได้คิดวิเคราะห์ทบทวนความรู้ก็คืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมนั่นเองพบกับอาจารย์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักนักศึกษากศนนะครับนักเรียนในระบบโรงเรียนครับ
อาจารย์คะ
ครับ
มีคำถาม
ว่า
อาจารย์ต้องตอบตามความจริง
ครับ
อาจารย์มีลูกศิษย์ฟังดิฉันเยอะ
ครับ
เสียงดิฉันดุมากไหมคะในรายการนี้
ไม่ดุอะครับผมยังฟังของอาจารย์อยู่เลยกับอาจารย์ชลชาติ
อ๋อภาษาลาว
คำว่าดุเนี่ยเป็นความรู้สึกของคนฟังเฉยๆนะครับ ทำไมถึงได้คิดว่าดุเพราะอะไรครับเสียงห้วนหรือสั้นไม่น่าจะเป็น
<laughs> ดิฉันกำลังสงสัยเพราะว่าถามตัวเองอันนี้เรื่องของวิชาการนะคะเรื่องของการใช้เสียงในการสื่อสาร
ครับ
โดยเฉพาะผ่านสื่อมวลชนเนี่ยดิฉันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญพอมีเสียงสะท้อนเข้ามาว่าสงสัยตัวจริงอาจารย์พนอจะดุ
อ๋อ
ดิฉันก็เลยรีบถามอาจารย์ใจเด็ดว่ารายการที่ดิฉันดำเนินรายการคู่กับอาจารย์เนี่ยดุไหมมีลูกศิษย์หรือว่าใครสะท้อนมายังอาจารย์และอาจารย์ไม่กล้าบอกดิฉันหรือเปล่าว่าดิฉันดุ
ไม่มีครับมีแต่คนชมว่าเสียงเพราะแล้วก็น่าฟังแล้วก็การใช้ภาษาเนี่ยเราไม่ได้ชมนะครับคือบางทีเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าชั่วโมงบินมากๆเนี่ยการใช้คำหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยค่อนข้างน่าฟังปัจจุบันเนี่ยผมกำลังมองหลายๆอย่างคือก็ไม่ถึงกับตำหนิหรอกนะครับแต่มองแล้วเนี่ยเขากรีดกลายคำกันมากเกินไป
<laughs>
คือพยายามจะสร้างคำให้ได้เหมือนอย่างกับรุ่นเก่าที่สร้าง
อ๋อ
นะครับแต่ของเหล่านี้ต้องสั่งสมเราทราบว่าคำอย่างนี้พูดแล้วเนี่ยคนมีความรู้สึกไม่ดีเหมือนกับประโยคที่เราคุยอยู่เนี่ยประโยคฟุ่มเฟือยประโยคกำกวมประโยคต่างประเทศอะไรก็ตามแต่คำเหล่านี้พอฟังบ่อยๆแล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแข็งกระด้างถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็พยายามที่จะกรีดกลายคำผมใช้คำนี้แรงที่สุดแล้ว
กรีดกรายคำประดิษฐ์คำ
ครับ นั่นนะฮะเพื่อให้แลดูนุ่มนวลแต่น้ำเสียงก็ไม่ใช่แต่อาจารย์พนอเนี่ยคือภาษาเนี่ยผมยอมรับในระดับหนึ่งว่าเอาละใช้ได้เลยก็คือฟังแล้วเนี่ยไม่มีคำพูดใดที่ไปเสียดสีเสียดแทงหรือไปจิกใครไม่มี
ค่ะ
แล้วก็น้ำเสียงนุ่มน่าฟังผมยืนยันตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ตัวผมเองซะอีกสิเสียงบางทีเหมือนกับดุเหมือนกับผมสอนในโรงเรียนอ่ะมันก็ค่อนข้างจะดุ นะครับ
คือมีน้องคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนฟังรายการ แล้วก็บอกว่าสงสัยอาจารย์พนอนี่ตัวจริงจะดุ
อ๋อ
ดิฉันก็เลยตกใจว่าอุ๊ยดิฉันเสียงดุไปหรือเปล่า ถ้าเสียงดุจะได้ทำเสียงให้มันเติมน้ำตาลอะไรอีกสักหน่อยนึงอะหรอ <laughs> พูดเล่นกันนะคะ อันนี้คือต้องประเมินตนเองไปด้วย และดิฉันเก็บเสียงสะท้อนทุกแง่ทุกมุมมาเพื่อปรับตัวเอง แล้วก็ให้อยู่ในสิ่งที่มันเหมาะมันควรในขณะเดียวกัน ก็อยากให้ถูกใจแฟนๆรายการเท่าที่เราจะอยู่ในกรอบของคุณสมบัตินั้นได้ด้วย เอาละค่ะ ถ้าอาจารย์ใจเด็ดตัดสินความแล้วว่าดิฉันไม่ดุแฟนๆรายการที่ส่องสะท้อนผ่านใครมาสักคนหนึ่งเนี่ย ดิฉันดุเป็นบางโอกาสค่ะ
ก็ไม่เห็นยากเลยนะครับถ้าใครรู้สึกว่าดุนะครับก็มาที่วิทยุศึกษาก็มาพบอาจารย์พนอเจอตัวจริงเสียงจริงก็จะทราบเลยว่าอาจารย์เป็นคนน่ารักผมไม่เห็นตรงไหนว่าจะดุเลย ค่อนข้างสุภาพเรียบร้อยด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้หายากเรากล้าพูดได้เลยว่าคนสมัยนี้คิดอะไรแล้วมักจะพูดโดยไม่ถนอมน้ำใจนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ใจเดชถ้าอย่างนั้นดิฉันผ่านกรณีศึกษาเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะใครสักคนหนึ่งที่เป็นแฟนรายการแล้วก็ส่องผ่านมาทางรุ่นน้องของดิฉันในสถานีวิทยุศึกษานี้แหละ เรามาต่อเรื่องราวของข้อบกพร่องในการใช้ประโยคในภาษาไทยซึ่งวันนี้อาจารย์ใจเด็ดหามาให้อีกหลายข้อมากๆแต่ว่าน่าจะจบที่เรื่องของประโยคที่มีคำฟุ่มเฟือยอยู่ในสักตอนนี้ไม่เกินตอนหน้านะคะ
ครับ ครับ
ประโยคแรกของวันนี้ดิฉันอ่านเลยนะคะอาจารย์ใจเด็ด
เชิญครับ
มองเห็นแวบแรกเนี่ยคิดถึงตอนสอนหนังสือมากเลยดิฉันอ่านให้ลูกศิษย์ฟังทั้งเรื่องเพื่อเป็นตัวอย่างในการใช้น้ำเสียงของเรื่องนี้ได้เห็นน้ำตาของลูกผู้ชายหลายคนที่เรียนพาณิชย์สมัยก่อนโน้นเลยเรื่องนี้คือเรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เป็นวรรณกรรมร้อยแก้วที่ดีเรื่องหนึ่งนี่คือโจทย์ของอาจารย์ใจเด็ดนะคะฟังอีกครั้งค่ะ เรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เป็นวรรณกรรมร้อยแก้วที่ดีเรื่องหนึ่ง
ตรงนี้นะครับยังมีข้อที่ยังขัดใจผมอยู่นิดนึงคือคำว่าวรรณกรรม กับคำว่าร้อยแก้ว
ค่ะ
อาจารย์พนอทราบใช่ไหมครับว่าคำนี้จะมีคู่อยู่
อ๋อร้อยแก้วร้อยกรอง
ครับแล้ววรรณกรรมล่ะครับ
วรรณกรรมก็วรรณคดี
ใช่ครับคราวนี้วรรณคดีกับวรรณกรรมเนี่ยแตกต่างกันพวกที่เรียนภาษาไทยจะทราบดีนะครับ
วรรณคดีนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่แต่งดีทั้งภาษาถ้อยคำ
ครับ
แง่คิด
ครับ
อะไรอีกคะอาจารย์
ทุกอย่างเลยรูปแบบคำประพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับค่อนข้างดีหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาคือวรรณคดีเนี่ยต้องมีระยะเวลาคือหมายความว่าเก่าหน่อยหรือนานหน่อย
ตอนนั้นสมัยที่เราสองคนเรียนเนี่ยมีข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
ต้องได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสร
วรรณคดีสโมสร
ว่าเป็นเรื่องที่แต่งได้ดีครบทุกด้านจึงจะยกย่องเป็นวรรณคดี
ครับ นี่แหละครับที่เราพูดกันตรงนี้ไม่ทราบว่าเราจะยาวเข้าไปในเรื่องของวรรณคดีหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมบอกว่ายังขัดต่อความรู้สึกของผมอยู่เนี่ยก็คือว่าวรรณคดีเรามักจะมองว่าเป็นเรื่องที่แต่งไว้เก่าคราวนี้บังเอิญเมื่อกี้อาจารย์ได้พูดถึงวรรณคดีสโมสรเนี่ยคราวนี้วรรณคดีสโมสรเนี่ยจัดตั้งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่6
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพระราชนิพนธ์ของพระองค์หลายหลายผลงานที่เป็นร้อยแก้ว
ค่ะ
พอเป็นร้อยแก้วปั๊บเนี่ยก็ถูกจัดว่าดีด้วยอาจารย์พนอนึกออกไหมครับ
ค่ะ
มีทั้งผลงานร้อยแก้วและร้อยกรองแต่ว่าเนื่องจากอายุเนี่ยไม่นานมากเลยมองไม่ออกว่าน่าจะเป็นวรรณคดีหรือไม่
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เลยจะมีคำว่าวรรณกรรมร้อยกรองคราวนี้ในความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ยวรรณกรรมน่าจะเป็นเรื่องของร้อยแก้วมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นคำประพันธ์ใดๆก็ตามแต่ที่เป็นร้อยกรองก็ควรจะเข้าไปอยู่ในหมวดของวรรณคดีแต่ตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องมีผู้ฟังรายการของเราที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้คงชี้แจง
เช่นคุณชลัมภัทรารมท่านอธิบายเราได้แน่นอน
ครับ
เรารอฟังนะคะเรารอฟังแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อไปก็คือหน่วยหนึ่งของกรมศิลปากรเมื่อก่อนนี้เป็นกองวรรณคดีและประวัติศาสตร์วันนี้เป็นวรรณกรรมและประวัติศาสตร์
ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ในนั้นพูดเล่นกับดิฉันว่าถูกลดบทบาทลงอันนี้พูดเล่นนะคะพูดเล่นพูดเล่นมาแก้ไขข้อบกพร่องกันค่ะ
ครับ ครับโจทย์ตรงนี้ต้องการจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราใช้คำว่าวรรณกรรมแล้วก็คือร้อยแก้วถูกไหมครับไม่ต้องย้ำคำว่าร้อยแก้ว
ค่ะ
แต่ที่ผมพูดกับอาจารย์พนอและคุยกันเมื่อสักครู่นี้แล้วก็รอฟังผู้รู้ท่านอื่นช่วยให้ความรู้กับเรามาก็คืออยากจะดูว่าวรรณกรรมเนี่ยจะรวมร้อยกรองด้วยไหม
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะตรงนี้ดิฉันอยากได้คำตอบนะคะแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้รู้หลายท่านจะช่วยเราได้
ครับ คราวนี้เราย้อนมาดูเรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยปัจจุบันนี้น่าเสียดายเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นบทเรียน
ใช่ค่ะ
ในหนังสือเรียนแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว
เสียดายมากๆเลย
ก็ไม่ทราบคณะกรรมการจัดทำหนังสือเขาคิดยังไง
ไปอ่านนอกเวลาเหรอคะอาจารย์
ก็ไม่เคยเจอนะครับเรื่องนี้
ซึ้งมากๆหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยท่านเป็นคนรักสุนัขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รักสุนัขมากๆจนกระทั่งเรียกว่าท่านบอกได้ถึงอากัปกิริยาของสุนัขที่ท่านเลี้ยงเอาไว้
ครับก็ตรงนี้เอาเป็นว่าถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดนะครับจะกรุณาให้ความรู้หรือความกระจ่างเราก็จะได้เผยแพร่ให้กับท่านผู้อื่นฟังเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์พนอครับเราจะไม่ต้องชี้ผิดชี้ถูกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกแล้วครับเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งวันก่อนที่เราไปเสวนากันเนี่ยเราก็จะพบว่าแม้แต่ราชบัณฑิตเองยังต้องโอนอ่อนผ่อนตามในกระแสนิยมเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องอนุโลม
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโจทย์ที่ผมให้มาเนี่ยผมตั้งโจทย์ว่าเรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นวรรณกรรมร้อยแก้วที่ดีเรื่องหนึ่ง คือผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่าที่ฟุ่มเฟือยก็คือถ้าจะพูดถึงวรรณกรรมก็วรรณกรรมก็พอ ไม่ต้องร้อยแก้วอีกแต่ถ้าจะเป็นร้อยแก้วก็ร้อยแก้วเลยไม่ต้องวรรณกรรมคือใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับตรงนี้เอง
ค่ะ
สรุปว่าถ้าเราจะใช้ก็ต้องใช้ว่าเรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คริสปราโมชเป็นวรรณกรรมที่ดีเรื่องหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้หรือเรื่องมอมของหม่อมราชวงศ์คริสปราโมชเป็นร้อยแก้วที่ดีเรื่องหนึ่ง
ค่ะนักศึกษาคะนามสกุลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชน่ะท่านเขียนปอปลารอเรือสระอาแล้วก็สระโอมอม้าชอช้างเป็นตัวสะกดนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ปราโมชที่เราเห็นกันทั่วๆไปที่มีทอทหารสะกดแล้วยอยักษ์การัน
ใช่ครับ
ข้อต่อไปเลยนะคะ
ครับ
เขาเดินอย่างกระฉับกระเฉง แคล่วคล่องว่องไวไปขึ้นรถ เขาเดินอย่างกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวไปขึ้นรถ
ตรงนี้ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยเครียด
มันดูง่ายอะค่ะข้อนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะใช่ครับเราก็สามารถจะพูดอย่างนี้ก็ได้กระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวคือพูดเหมือนกับเป็นเจ้าบทเจ้ากลอน
ในชีวิตประจำวัน
คราวนี้ถ้าเราพูดในแง่ของหลักภาษาว่าเอ๊ะมันฟุ่มเฟือยไหมอ่านอย่างเงี้ยเราต้องมาดู
มากไปหน่อยดิฉันว่าเขาเดินอย่างกระฉับกระเฉงไปขึ้นรถเนี่ยเห็นภาพชัดเจนแล้วค่ะ
ครับ
หรือเขาเดินอย่างว่องไวไปขึ้นรถอันนี้อีกภาพหนึ่งนะคะ
ครับ
กระฉับกระเฉงนี่ดิฉันยังเห็นความแข็งแรงด้วยแต่ถ้าว่องไวนี่เหมือนเดินเร็ว
ครับ ครับ
แต่ความหมายก็ไปทางเดียวกันแต่มีอีกคำหนึ่งที่อาจารย์ให้มา เขาเดินอย่างแคล่วคล่องไปขึ้นรถ
เออ
จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็น่าจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงแล้วเดินได้เร็ว
ใช่ครับคือจริงๆทั้ง3คำเนี่ยถ้าเรามองความหมายเนี่ยเวลาแปลความหมายเนี่ยอาจจะใกล้กันมากแทบจะแยกไม่ออกถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรามักจะใช้คำว่ากระฉับกระเฉงคำว่าแคล่วคล่องคำว่าว่องไวเนี่ยในโอกาสที่ต่างกัน
ค่ะ
ต่างกันนิดเดียวถูกไหมครับก็คือที่อาจารย์พนอได้กรุณาอธิบายถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ในความรู้สึกของผมเนี่ยคำว่ากระฉับกระเฉงน่าจะดีที่สุด
<laughs> ใช่ค่ะ ดิฉันก็เลือกกระฉับกระเฉงค่ะเพราะดูว่ายังแหมสุขภาพก็แข็งแรง
ครับ
เดินก็เร็วมันเหมือนกับจะรวมคำว่าแคล่วคล่องไปด้วยอย่างนั้นเลย
มันเหมือนจะบอกอายุด้วยนะครับอาจารย์พนอว่าไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ว่องไวนี่คือเด็กๆวัยรุ่น
ค่ะ
แคล่วคล่องนี่คือหนุ่มสาวแต่ว่องไวนี่คือเด็กๆ
ค่ะ
แต่พอกระฉับกระเฉงนี่ก็คือ
สวแล้ว
เริ่มจะมีอายุแล้วครับ
<laughs> สรุปว่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ถ้าคุณจะใช้ในการแต่งนวนิยายให้เป็นพรรณนาโวหารใช้ไปเลยค่ะไม่ว่ากัน
ได้ครับ
ข้อต่อไปนะคะ
ครับ
ทีมฟุตบอลของเรา มีชัยชนะ ทีมฟุตบอลของเรา มีชัยชนะ ไม่เสียทีแก่คู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม ไม่เสียทีแก่คู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม
ตรงนี้แยกได้มากมายเลยนะครับเรามาดูก่อนคือถ้าพูดถึงมีชัยชนะเนี่ยก็คือไม่แพ้
ไม่เสียทีก็ไม่ต้องแล้วค่ะ
คราวนี้จะมีคำว่าคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ก็คือใครครับอาจารย์พนอ
ก็ฝ่ายตรงข้าม
ถ้าเราจะทำจริงๆก็ได้ถึง4ประโยคถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าเราเลือกว่ามีชัยชนะอาจจะมีชัยชนะแก่คู่ต่อสู้ก็ได้หรือ
น่าจะเข้ากัน
นะครับ
พอชัยชนะก็คู่ต่อสู้ไปเลย
ได้ครับถ้าไม่เสียที
ไม่เสียทีก็ฝ่ายตรงข้าม
หรือถ้าเรามีชัยชนะต่อฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะได้
ก็ได้ค่ะ
นะครับคู่ต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอันเดียวกัน
ค่ะ
ในความหมายเดียวกันเราก็ใช้เพียงหนึ่งเดียวถ้าขืนใช้ทั้งคู่ก็จะฟุ่มเฟือยแล้วก็มีชัยชนะก็คือไม่เสียทีแต่ว่าถ้าในความรู้สึกจริงๆอาจารย์พนอว่าคำว่าไม่เสียทีเนี่ย
ดิฉันเห็นเป็นไงฟุตบอลแพ้หรือชนะ แพ้
แพ้
อุ้ยชนะก็พูดกันอยู่สองคำนี้
ใช่ครับแต่คำว่าเสียทีในความรู้สึกของอาจารย์แปลว่าอะไรครับ
สู้รบฟาดฟันอีดาบอะไรทำนองนี้มากกว่าเพลียงพล้ำเสียที
อืม
มวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ก็มีชัยชนะถูกไหมครับ
ก็คือใช้ได้หมดแหละนะคะ
ครับ
อาจารย์อาจจะใช้คำที่ข้อเมื่อสักครู่ว่ามันคล้ายกันจนแทบจะเหมือนกันเลย
ใช่ครับใช่แต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยคำว่าไม่เสียทีเนี่ยแปลว่ามันก็เกือบจะเพลี่ยงพล้ำอะแต่คำว่าชัยชนะเนี่ยถ้าเราจะใช้คำนี้ไม่ทราบจะเหมาะไหมก็คือเบ็ดเสร็จที่สุดแล้วก็คือเราชนะ
ค่ะ ชนะ
แต่ในระหว่างทางนั้นนะเราก็แบบทำไมครับ
เกือบเกือบ <chuckles> เกือบเกือบ
<laughs> ถ้าสมัยเราเรียกว่าลูกผีลูกคน
อ๋อใช่แล้ว
คือทำท่าจะแพ้เอาเดี๋ยวลุกกลับเข้ามาเป็นฝ่ายชนะเอาเดี๋ยวพอชนะสักพักเอาเดี๋ยวจะแพ้อีก
ค่ะ ผลัดกันล้มลุกคลุกคลานทำนองนั้นแต่ยังไม่ตัดสินลงไป
อย่างเนี้ย นะครับ ครับเราก็เลยมักจะใช้ตรงนี้ว่าไม่เสียทีและพอหลังจากที่การแข่งขันจบแล้วเนี่ยเราจึงมาสรุปว่าเป็นชัยชนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมให้รายละเอียดเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะเลือกใช้ว่าต้องการภาษาระดับไหน
ครับ
และภาพอยากให้ออกมาแบบไหน
อื
ความหมายเนี่ยมันเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ
ม ครับ
ข้อต่อไปเลยนะคะ
ครับ
ผู้มีความมัธยัสถ์ ผู้มีความมัธยัสถ์ ย่อมมีความรอบคอบ ย่อมมีความรอบคอบ รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จักใช้
ข้อนี้นะครับอาจารย์พนอครับผมอยากให้อาจารย์พนอดูแล้วให้นักศึกษากศน.ดูเขานำความที่มีความหมายใกล้เคียงกันที่เรามองว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยนะครับแต่ไม่วางติดกันครับอาจารย์พนอ
อ๋อ
วางขยับออกไปนะครับพอวางขยับออกไปปุ๊บเนี่ยนักศึกษากศน.นะครับต้องตีความให้ได้นะครับว่าคำว่าผู้มีความมัธยัสถ์กับรู้จักเก็บรู้จักใช้เนี่ย
เป็นเรื่องเดียวกัน
เป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่ามีความรอบคอบกับรู้จักเก็บรู้จักใช้ความหมายเดียวกันคนละแบบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะจับแยกจากกันไปคราวนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้เป็นการขยายไงครับให้เห็นว่าคำว่ามัธยัสถ์เนี่ยรอบคอบในเรื่องอะไรก็คือเรื่องรู้จักเก็บรู้จักใช้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในความหมายของเรามัธยัสถ์นี่ชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมครับ
คือรวมความแล้วรู้จักกิน
ก็คือ ใช่ครับ
รู้จักใช้ รู้จักประหยัดอดออม ครบเลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นพอเราปรับประโยคนี้ใหม่ให้ถูกต้องเนี่ยก็จะได้ว่าผู้มีความมัธยัสถ์ย่อมมีความรอบคอบ
ค่ะ ค่ะ
หรือผู้รู้จักเก็บรู้จักใช้ย่อมมีความรอบคอบเห็นไหมฮะ
แต่คำว่ามัธยัสถ์เนี่ยชัดเจน เพราะคำนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็ถึงจะอธิบายเชิงลึกไม่ได้ทุกคน แต่ดิฉันว่าทุกคนเข้าใจความหมายของคำนี้ดี
แต่ว่าอาจจะใช้ได้กับกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับอย่างเช่นอายุมากหน่อย
ใช่
นะครับ
ค่ะค่ะ
สัก30ขึ้นไปแล้วหรือว่าวัยทำงานแล้วเนี่ยอย่างนี้เราจะเรียกว่ามัธยัสถ์เขาจะพอเข้าใจ
ถ้าเด็กๆนี่ไม่ค่อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ <laughs> ยังไม่รู้จักครับ
แค่รู้จักกิน รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักออม เด็กๆเขารู้จักออมใช่ไหมคะ
ใช่ครับรู้จักเก็บรู้จักใช้เนี่ยน่าจะใช้กับวัยเด็กถึงวัยรุ่นครับ
นี่คือความร่ำรวยของภาษาไทยเรา
ครับ
มีให้เลือกใช้เหมาะกับโอกาสกาลเทศะและบุคคลเยอะแยะเลย
ครับ
ข้อต่อไปนะคะ
ครับ
เขาเป็นคนพูดจาโผงผาง เขาเป็นคนพูดจาโผงผาง ขวานผ่าซาก ขวานผ่าซาก พูดไม่เกรงใจใคร พูดไม่เกรงใจใคร เห็นภาพมากเลย
<laughs> ใกล้เคียงกันหมดเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีคำว่าขวานผ่าซากเนี่ยที่เป็นสำนวนเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักขวานผ่าซากแล้ว
ทั้งที่
ครับ
รอบๆตัวเด็กๆอ่ะเยอะเลย
ครับ ครับ
เยอะมาก
เด็กจะรู้จักแต่คำโวยวาย
อ๋อโวยวาย
โวยวายครับโอ้อะไรแค่นี้ต้องโวยวายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะดิฉันได้ยินนะคะ
นะครับ
อาจารย์คำนี้
ได้ยินบ่อยไหมฮะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยเราเนี่ยมีคำที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอาจารย์ลองมองดูให้ดีนะครับว่าโผงผาง
ผงผางเนี่ยดิฉันนึกถึงผู้ชายเสียงดังๆนึกจะพูดพูดเลย
ครับ อื
แล้วก็แบบไม่ค่อยประดิษฐ์ถ้อยคำ
ม ใช่ครับ
พอขวานผ่าซากนี่ตรงไปเลย ไม่ถนอมน้ำใจใคร
อาจารย์ว่าระหว่างโผงผางกับขวานผ่าซากเนี่ยคนสองคนเนี่ยใครหยุดคิดก่อน
ผงผางหยุดคิดก่อน
แน่ใจนะครับผมว่าไม่ใช่ ผงผางเนี่ยก็คือภาษาผมเรียกว่าปะชาดะเจออะไรปั๊บโวยเลย
อ๋อ
ผงผางเลย
ไม่หยุดคิดอะไรเลย
ใช่ครับแต่ถ้าขวานผ่าซากนี่แปลว่าฟังก่อนฟังก่อนเอ้ยตรงนี้ต้องผัวเลย
อ๋อ
ขวานผ่าซากเนี่ยยังมีชะลอนิดนึงอาจารย์นึกออกไหมครับเขาไม่ได้ขวานผ่าซากเสียทุกเรื่องแต่ผงผางเนี่ยก็คือทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามมาชนตัวผงผางเหมือนโวยวาย
<laughs> อ๋อ
นะครับ
ดิฉันเข้าใจผิดแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะดิฉันมองภาพไปนึกถึงคนสองคน
นะครับ
ดิฉันมองผิดนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องให้ผู้รู้ตัดสินอาจารย์เจเด็ดอธิบายชัดกว่าดิฉันเยอะเลย
ครับ คือผมมาใช้ความรู้สึกเองแต่ว่าขณะเดียวกันก็เปิดใจกว้างนะครับสำหรับท่านผู้รู้อย่างที่เป็นผู้ฟังของเราเนี่ย
อาจจะ ค่ะ
นะครับส่งมาแลกเปลี่ยนกันผมเองเนี่ยในความรู้สึกเนี่ยคือคนที่พูดแบบขวานผ่าซากเนี่ยแปลว่าคือไม่เกรงใจ
ค่ะ
คือคุณมัวแต่ถนอมน้ำใจกันคุณมัวแต่เกรงใจกันเนี่ยแล้วก็ไม่จบไม่รู้เรื่องสักทีนึงก็เลยขวานผ่าซากลงไป
พรวลงไปเลย
ใช่ครับแต่ก็คงไม่ได้ขวานผ่าซากเสียทุกเรื่องเพราะถ้าขวานผ่าซากเสียทุกเรื่องต้องกลายเป็นคนโผงผางถูกไหมครับ
อ๋อระดับสูงกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือมียั้งคิดนิดนึงว่าเอาละตรงนี้ไม่ต้องมารีรอแล้วไปเลยขวานผ่าซากน่าจะเป็นลักษณะแบบไม่เกรงใจใครมากกว่านะครับ
อ๋อ <laughs> ถ้าอย่างนั้นประโยคที่กลางที่สุดก็คือเขาเป็นคนพูดไม่เกรงใจใคร
นี่ตรงนี้จะแลดูดี
อันนี้ใช้ได้กับทั้งสองกรณีเลย
ใช่ครับคำว่าผงผังแล้วก็ที่อาจารย์พนาบอกว่าน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าไม่เกรงใจใครก็คือบางทีคนเขาไม่ได้อยากจะฟังอ่ะอาจารย์นึกออกไหมครับก็พูดออกไปก็กลายเป็นผงผางหรือว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาเข้าใจแล้วคุณก็ไม่ต้องมาพูดแบบขวานผ่าซากหรอกเขาเข้าใจความหมายทั้ง3คำเนี่ยใกล้เคียงกันมากเราก็เลือกเพียงแค่
<laughs> เข้าใจค่ะ หนึ่งเดียว
เรื่องเดียวก็พอแล้วนะครับจะ
แล้วก็ไม่อยากให้ใครมีบุคลิกทั้ง3แบบนี้เลยเพราะว่าอยู่กับสังคมลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าคนไม่อยากคุยด้วย
ครับแต่สมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ผมสังเกตดูผมก็เล่นโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขานึกจะพูดอะไรเขาก็พูดเขาต้องการจะเขียนอะไรก็เขียนจะทำอะไรก็ทำก็แปลกจังเลยว่าคือเราไม่โทษใครแล้วในขณะนี้นะครับแม้กระทั่งสื่อมวลชนที่อยู่ในกลุ่มของอาจารย์อย่างเช่นโทรทัศน์หรือวิทยุไม่ใช่อาจารย์อยู่ตรงนั้นหมายความว่าเป็นวิชาชีพเดียวกัน
<laughs> เป็น วิชาชีพเดียวกันค่ะ
ครับก็นึกจะทำอะไรก็ทำออกมาแล้วก็ไม่ได้นึกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นจรรยาบรรณของคนทำสื่อนะคะอาจารย์ใจเดชการที่จะพูดจาออกสื่อชนิดใดก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องคำนึงถึงถ้อยคำภาษาบุคลิกวาจาท่าทางด้วยไม่ใช่นึกจะปะฉะดะก็กระจายออกสื่อไปอันนั้นถือว่าขาดจรรยาบรรณนะคะ
ครับเมื่อสมัยตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำได้เลยมันจะมีตัวย่ออยู่3ตัวกบว
กบว.ตอนนี้เขาไม่มีหน่วยกลางอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์แล้ว
เพราะ
เขาให้ไปรับผิดชอบกันเองแต่ละองค์กรค่ะ
อะไรครับ เหมือนกระจายใช่ไหมฮะกระจายอำนาจออกไปอย่างนั้นแหละครับ
คือ อยากจะพูดคำนั้นแต่ขออนุญาตแค่ว่าหน่วยไหนคุณก็ดูแลกันเอง เมื่อก่อนเนี้ยทางกรมประชาสัมพันธ์เขาจะมีเจ้าหน้าที่เป็นหน่วยนี้เลยนะคะ
ครับ
คอยฟังคอยตรวจสอบถ้ามีอะไรเนี่ยเขาก็เท่าที่ดิฉันคุยกับน้องที่เขาทำอยู่หน่วยเนี้ยเขาก็มีการประมวลแล้วเขาก็มีใบบอกแจ้งกันไป
ครับ
แต่เท่าที่ดิฉันทราบตอนนี้ก็คือสถานีหรือหน่วยไหนก็ดูแลกันเอง อย่างราชบัณฑิตยสถานตอนที่ดิฉันเข้าไปประชุมงานเรื่องพวกนี้คุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจท่านพูดว่าเราพยายามที่จะช่วยกันพอเจอปัญหาที่เหมือนอาจารย์ใจเด็ดกรุณาเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็จะใช้จดหมายน้อยก็คือมีหนังสือเป็นใบบอกเหมือนกับขอความร่วมมือ
ครับ ครับ
แต่เราไม่มีอำนาจจะไปสั่งอะไรเขานอกจากเราจะบอกแค่ว่าวันนั้นเจอข้อความนั้นแบบนั้นซึ่งน่าจะจุดจุดจุดที่เหมาะสมไป
ครับ ครับ
ส่วนเขาจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยทำอะไรไม่ได้ราชบัณฑิตยสถานสมัยนั้นสมัยนี้คือราชบัณฑิตยสภาเนี่ยก็เคยจัดกิจกรรมเชิญมาประชุมสัมมนาอบรม
ครับ
คนที่มาก็คือคนที่อยู่ในกรอบแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามกรอบที่พึงมีพึงเป็นกันอยู่แล้วส่วนที่เขาพอใจจะเป็นบุคลิกส่วนองค์กรเขาเขาก็ไม่มาแล้วก็ไม่ทำอะค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องฟังตัวที่เขาขึ้นเอาไว้อะค่ะรายการนี้ เหมาะกับจุดจุดจุดอะไรซึ่งจะใช้ได้บ้างหรือไม่ได้บ้างเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าปล่อยปละละเลยก็แล้วกัน
อืม ครับคือตรงนี้อาจารย์พนอผมเข้าใจนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าข่าวสารเนี่ยมากมายแล้วก็ไปได้กว้างขวางเลยที่เขาเรียกว่าไร้พรมแดนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่ใช้ความคิดของตัวเองใช้องค์ความรู้ใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองเป็นการตัดสินว่าอะไรเหมาะอะไรควร แต่ว่ามันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานเดียวกันนะครับคราวนี้ถ้าเราไม่มีหน่วยกลางที่จะมาดูแลตรงนี้มันก็จะทำให้บางทีเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะผมก็ยอมรับว่าเวลาเราดูแล้วบางทีกบวเขาก็จะเซ็นเซอร์เราใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะครับว่าเซ็นเซอร์คือปิดตัดทำเบลอเสียหรือไม่ก็
ค่ะใช่ ให้ทราบไปเลยว่าตรงนี้ไม่เหมาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
บางทีพอเราโตขึ้นเราก็มีความรู้สึก มาปิดทำไมมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนึกออกไหมครับคือเราปิดไว้ก่อนแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนี้ซะแล้วปัจจุบันเป็นว่าอะไรบางอย่างก็หลุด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 ออกไปตลอดแล้วก็ไม่มีคนไปท้วง
ค่ะ ที่ดิฉันไม่สบายใจก็คือตัวอย่างการใช้กิริยาวาจาท่าทาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษากายกิริยาท่าทางในการผ่านสื่อ
ครับ
อย่างรายการหลายรายการที่ดิฉันได้ยิน ผู้ใหญ่คุยแล้วก็เหมือนกับจะฝากทำไมเวลารายการทำอาหารนะกินมุมมาแบบแล้วก็พูดไปกินไปเนี่ย
ครับ อ่า
มันไม่เหมาะสมอันนี้หนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วคำสบถที่ส่อไปในทางหยาบคาย
ครับ
สองแง่สองง่ามก็มีให้เห็นทุกวันซึ่งเรื่องนี้เดียนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่มีใครดำเนินการอะไรได้เพราะหลายๆคนเขาบอกว่าก็เขาก็ทำกันอย่างนี้
ถูกครับก็เป็นเรื่องของพาณิชย์เป็นเรื่องการค้าถ้าต่อไปไม่มีใครดูแลเรื่องนี้แล้วทุกคนก็เป็นอย่างคือพูดง่ายว่าอารมณ์มายังไงก็ดิบออกไปอย่างนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
เยาวชนล่ะครับใครจะรับผิดชอบ
ก็เป็นแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะถ้าใครเป็นแม่นิ่มก็จะถูกว่ายายเชย
ใช่ครับ
แต่เขาไม่ใช้คำนี้นะคะ
ครับ
เขาใช้คำแรงกว่านี้เอาเป็นว่าเราผ่านแล้วกันนะคะ
<laughs> ได้ครับ
อีกสักข้อหนึ่งนะคะอาจารย์ใจเดช
ครับ
ข้อเมื่อกี้ผ่านได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับได้แล้วครับ
ค่ะ ข้อนี้ บอกว่าเขาพบว่า ลูกค้าเกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย เขาพบว่าลูกค้า เกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย และหลากหลาย ในเรื่องการรับปุ๋ย และหลากหลายในเรื่องการรับปุ๋ยดิฉันว่าเด็กประถมก็จัดการข้อนี้ได้ค่ะอาจารย์ใจเดช
ครับเจตนาของการสื่อสารตรงนี้ผมคิดว่าคือต้องการให้เห็นภาพมันนะครับ
ใช่ค่ะ
คือคุณทั้งหลายมองว่าโอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยแล้วบางคนก็บอกว่ามีปัญหานะถ้าเราไม่มีคำขยายให้มันมากๆอย่างนี้นะครับโอ้ยปัญหาเยอะแยะเลยก็ยังไม่เกิดน้ำหนักเท่าไหร่
แต่ถ้าเยอะแยะมากมายเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นว่าแหมมันมีหลายเรื่องและจุกจิกน่าปวดหัว
ใช่ครับ ครับแล้วถ้าเติมหลากหลายเข้าไปด้วยเป็นไงครับ
ยิ่งทำให้มีความรู้สึกโอ้โหมันอีลุงตุงนาง
อืม ใช่ครับ
แต่ดิฉันหยุดแค่เยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
ดิฉันก็จะไม่เติมหลากหลายแต่ถ้าเกิดหลากหลายเนี่ยดิฉันว่าความหมายมันไม่ได้พูดกันในชีวิตประจำวันนะคะ
อืม อ๋อครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่คำตัดสินว่าใช้ไม่ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นเฉยๆเชิญอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
<laughs> ครับ ครับเจตนาของประโยคฟุ่มเฟือยประโยคนี้นะครับคือต้องการใช้เห็นถึงคำว่าเยอะแยะมากมายแล้วก็หลากหลายซึ่งมีความหมายคล้ายคลึงกันนะครับถ้าเราจะสื่อสารจริงๆแล้วเนี่ยก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เขาพบว่าลูกค้าเกิดปัญหาเยอะแยะในเรื่องการรับปุ๋ย
ก็ได้ครับ
หรือเขาพบว่าลูกค้าเกิดปัญหามากมายในเรื่องการรับปุ๋ยอันนี้ชัดเจนทั้งสองประโยคเลย
อ่า ครับ
เขาพบว่าลูกค้าเกิดปัญหาหลากหลายในเรื่องการรับปุ๋ยมันก็ยังรู้ว่ามากอะค่ะ
ครับและดูเป็นทางการหน่อยอันเนี้ย
ใช่ค่ะดิฉันถึงใช้คำว่าเราไม่ค่อยได้พูดกันในชีวิตประจำวัน
นะครับ ที่ใช้มากที่สุดคือเยอะแยะ
เยอะแยะนี่แหละค่ะภาษาพูด
นะครับ หน้าภาษาพูดใช้ในภาษาเขียนไม่ได้นะครับ
ใช้ได้มากมายกับหลากหลาย
เวลาอาจารย์แต่งคำประพันธ์เนี่ยห้ามเด็ดขาดคำที่เป็นคำสองพยางค์มากมายอาจารย์จะเป็นไม้มาก
สลับที่เขาซะ
ว้าเหวเนี่ยผมเคยติงว่าว้าเหวแล้วคุณจะไปทำเป็นเหวว้าเพื่อให้รับเสียงสระอาเนี่ย
อ๋อ
จริงๆมันไม่ได้เพราะความหมายของเขาคือว้าเหว
เคลื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็จะให้มันลงสัมผัสละมั้ง
ค่ะ ดิฉันเคยติดใจเพลงอยู่เพลงหนึ่ง
ครับ
สมัยนั้นไปไหนก็ได้ยินว้าเว
นะฮะ
ฟังแล้วมันเหงาจริงๆเลยนะคะอาจารย์โอ้เพลงนั้น
ใช่ครับ อ่าฮะ
ที่สุดเลยไปไหนก็เหงาฟังเพลงนั้นน่ะถ้าใครร่วมสมัยก็คงรู้สึกนะคะ
เออ ครับ
วันนี้ก็ได้ไปหลายตัวอย่างเลยนะคะแต่แนวเดียวกันหมดก็คือมันเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอคราวหน้าเราคงจะปิดเรื่องของคำฟุ่มเฟือยกันใช่ไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ครับ
ติดตามกันนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาเพียงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ